ความท้าทายมาให้พี่น้องเบิ่งครับกำลังสิไปไกลไทยบ้านเฮาผู้เฒ่าครับผู้เฒ่าเด้นี่ครับนี่อายุหกสิบกว่าแล้วเพิ่นอยากล่องครับนี่ครับอ่ะเพิ่นกำลังสิลงไป ผมก็สิตามเพิ่นไปครับนี่ครับ มานํกันครับสองคนนี่แหละครับไปแล้วผู้เฒ่าไปแล้วโอ้ โอ้ โอ้โอ้ไปแล้ว
มือเดียว
อ่า
ขึ้นก่อน
โอเคบ่ท่านอันนี้เห็นบ่ นั่งวัดระยะเบิ่งก่อน เออ
เขายังไม่ถึง
อ๋อเขายังไม่ถึง วับ โอ้ จักเม็ดเนี่ย
สามร้อยแปด
สามร้อยแปดสิบก็สี่ร้อยเนาะ เบิ่งความสวยงามครับกำลังสิไปครับผมมาเนี่ย ผมกำลังสิไปแล้ว สังพุ่นหอดฟังแล้ว เหลือผมครับวันเนี้ย นี่ครับเห็นบ่ครับ เตรียมตัวแล้วครับ นี่คือ สามร้อยแปดสิบเมตรครับ เดี๋ยวเตรียมปล่อยแล้วครับ ปล่อยแล้ว โอเค one two three ไป ว้าวไปแล้วครับพี่น้อง โหนไปแล้ว ดูครับผมโหนมาแล้วเบิกฟังเสียงผมเอางามบ่ครับวิวงามบ่ โอ้ โอ้ เป็นไงครับพี่น้อง ได้ มาถึงแล้วแวบ
อยู่ไปบางสิ่งที่ว่า
ฮะ มันเติกตลอดแหละแต่ว่ามันเตือนเท่าไง
โอเค ตัวจอยแล้วมาถึง ตัวหนักก็ไม่ถึง
เออ เนี่ยครับ เอาวิวสวยๆมาให้พี่น้องเบิ้งครับ
อ่าถ่ายเอาเลย
ครับ
ถ่ายเอาเยอะๆเลย
สวยงามปะครับ สวยๆงามๆไปละครับฝั่งล่าง ลุงไม้มาถ่ายหน่อยลุงไหม มานั่งถ่ายน่ะ